ตอนนี้นะครับเราก็จะใกล้ถึงหมายแล้วนะครับเลี้ยวซ้ายสักสามสี่รอบนะฮะเราก็จะพบกับความบันเทิง นี่นะครับผมจ๊ะเอ๋สวัสดีครับทุ่งบัวแดงไปลุย อ่าในที่สุดนะครับ เราก็เจอแล้วนะฮะสิ่งที่เราตามหาอยู่ อยู่ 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 กระชากเลยครับผม อยู่ ชิบหายเบ็ดเกี่ยวสวิง ขอวลีเด็ดหนึ่งคำเลยนะเบิดคำซีว่าวอะ อยู่ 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 ย้ำทีนึง ย้ำอีกทีนึง เออเรียบร้อยสะโดละหานะครับ ย้ำอีกที ระเบิดบัวมาเลยครับผม โอ้โหระเบิดบัวมาเลยนะครับผม อ่าตอนนี้นะครับเราก็จะใกล้ถึงหมายแล้วนะครับเหลืออีกประมาณเลี้ยวซ้ายสักสามสี่รอบนะฮะเราก็จะพบกับความบันเทิง ลื่นลมนี่มันสูบฉีดเหลือเกินนะฮะอยากจะปลดปล่อยพลังออกไปนะฮะก็วันนี้นะครับผมมุ่งหน้ามาไกลหนึ่งนะครับเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะวิ่งมาประมาณสามร้อยกว่าโลนะฮะก็มาถึงนี่ปุ๊บก็เช็คอิน ที่พักเรียบร้อยนอนนะครับเช้าตื่นมานี่สะดุ้งตื่นเลยนะฮะเพราะว่าได้ข่าวว่าที่นี่ปลากำลังดีนะฮะ เรียบร้อยนะครับสองร้อยเมตรนี่นะครับผมจ๊ะเอ๋สวัสดีครับทุ่งบัวแดง มาอีกแล้วนะฮะ โอ้โห ทำไมลมตึงจังวะเฮ้ยทำไมลมมันตึงจังวะพี่
เดี๋ยวมันก็เบาตายไป
ใช่เหรอ
ครับ
อ่ะตอนนี้นะครับผมก็ถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูหมายเลยนะครับอ๋อนะ ลมทั้งนั้น <laughs> ลมตึงๆสวัสดีครับทุ่งบัวแดงละหานนะฮะไปเดี๋ยวผมขนของมาเยอะพี่ประมาณพันกว่าอย่าง ไปลุย คอกนะ อ่าในที่สุดนะครับ เราก็เจอแล้วนะฮะ สิ่งที่เราตามหาอยู่ ขอแบบเน่งๆเลยนะ
ก็หมายแรกเนียนๆเลย
โอ้ยเป็นชิดป่าด้วยเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอาการเลยเว้ย แหมขึ้นจิบพอดีเลยว่ะ
รอเลย
รอเลยรอเลย อ๋ออันนี้ขึ้นเร็วลงเร็วเลย เฮ้ยนั่นอีกข้อหนึ่งมานั่นน่ะ นั่นน่ะมองมาในมุมซ้ายสุดอะข้อกันอ่อนเลย ไฟฝอยเลย ขึ้นอยู่ที่เดิมอะ โอ้โห โอ้โห ไม่รู้กระชากหรือตบวะตบแน่เลยวะถ้ากัดเข้าปากไปแล้วแหละอย่าบอกเข้าผักไปแล้วนะ โอ้ยจิบเว้ย เฮ้ย ดันเว้ย ดันปะ ปะปา ไม่รู้เว้ย มีใครเคยยืนตรงหัวเรือแล้วตกเรือไหมอย่างพี่ อยู่ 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 กระชากเลยครับผม อยู่ ตัวผู้แน่เลยพี่ อืม กระชากไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเสร็จสมิง ยี่สิบเอ็ดกรัม เฮ้ยเข้าปากอยู่ ไม่มีสวิงใช่ไหม โอ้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  มาเลย เดี๋ยวเบ็ดเกี่ยวได้ไหม ซ้ายหน่อย ชิบหายเบ็ดเกี่ยวสวิง
หายตัว
เบ็ดเกี่ยวสวิง โอ้โห แม่งเข้าสวิงพอดีเลย
วิ่งแม่นจังวะ
เออ ขอวลีเด็ดหนึ่งคำนะเบิดคำซีว่าวอะ โอ้โห สวิงเป็นเหตุสังเกตได้เข้าปุ๊บไปเลย ไม่ใช่เหรอ
อีกสองเมตรเห็นไหม
เอาเมื่อกี้ใต้บัวก็ขึ้นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือคนละข้อกันวะ แม่งกำลังกัดเลย แหมโดน call center คุมกำเนิดซะก่อน เหมือนกัดไม่จริงใจ ก็สรุปนะครับเมื่อกี้ ที่ตามตามกันอยู่นะฮะหายไปไหนไม่รู้นะครับพยายามส่องแล้วส่องอีกนะครับวนหาหลายรอบครับไม่เจอนะครับโอ้นานๆทีจะเจอแบบว่าคอกที่กัดแบบจริงใจนะฮะแต่ก็ทิ้งฉันไปอยู่ดีตอนนี้ก็ไต่ก็กำลังมองหาคอกใหม่อยู่นะครับ เพราะเวลานี้ก็ ป่าป่านี่ถ้าในเดนอีกทีก็คงเย็นๆเลยฮะให้มันร่มๆกว่านี้หน่อยแต่ตอนนี้ก็เหมือนลมจะแผ่วๆนิดนึงนะครับทำให้มองสถานการณ์ดูง่ายขึ้นนะครับเวลามองหาข้อหาอะไรอย่างนี้นะฮะก็จุดสังเกตนะครับมองง่ายๆครับตรงไหนมี เหมือนเป็นคลื่นน้ำยิบยิบตรงผิวน้ำนะครับ ถ้าน้ำนิ่งๆหาง่ายหน่อยนะครับ แต่ถ้าลมอย่างเมื่อเช้านี่บอกเลยครับมองตาแทบแตก ตบแม่งไม่กัด กระโดดซ้ายโค้งเลยว่ะ อันนี้มันหม่งอะพี่
เดี๋ยวเราตัวตัว
นี่มันไม่กัดแล้วเนี่ยมันหม่งแล้วเนี่ย
เช็คของเช็คของก่อน
แต่ไม่แน่ถ้ารำคาญก็อาจจะ เฮ้ยดันมานี่บอกเว้ย
ดันนี้
กัดไม่โดน เอาขาไป กัดแอคช้าว่ะโอ้โห ตามมาใส่รอบสองนะฮะแต่ว่า เอาขาไป ชอบนุ่มๆนี่เอง อ่ะเดี๋ยวนวดปลาเปล่าหรอเฮ้ยข้างหน้าใช่เหรอวะ
อันนี้คือไม่ไม่น่าใช่
คอกอะไรคอกช่อนเหรอ
มันสั่นกว่าปลาซิวอะไร
ตัดซะก่อนเลย เผื่อมีปลาดำพุ่งมากัดนะพี่ นี่ก็คอยป๊อกนี่
มันต้องมีลูกแดงลูกไอ้นั่น
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ตามกัดเป็นพัน นี่ก็ชุดเดียวกันไหมเนี่ย ตอนนี้ปลามีอาการนะครับแต่ว่ายังไม่ใส่นะฮะ ใส่รอเลิกอยู่รอตัดริบบิ้น
นี่มันขึ้นไปที่เดิม
โอ้โหดูมัน ใส่ขนาดนี้ แม่ง มันชนแล้วเนี่ยมันไม่ได้กัดแล้วเนี่ย นี่ผมว่ามันชนแล้วเนี่ย ยังเลยครับ ได้แต่ได้เสียวอย่างเดียวได้ลุ้นอย่างเดียว นี่มาจากไหนครับเนี่ย
เอ่ออยู่แถวนี้แหละครับ
อ๋อวันนี้ใช้คันซาบูทาด้วยเหมือนกันนะฮะ
ครับผม
ใช้ได้เป็นไงบ้างครับ
ครับ ปึงปังดีครับ กำลังสั่งสิบสองยี่ห้ามาอีกคัน
อ๋อครับ
ครับผมครับแป๊บนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งเหยื่อไปใช้หน่อยก็ได้ครับ
ครับเรียบร้อย
นี่ครับ
ครับผมครับ
ยังเลยยังไม่เสร็จข้อ
ครับ มันมานะครับ โอ้โหดูพี่ดู กอโคตรช้า แล้วดูมันกัด โอ้โห โคตรน่าโดน
แว่นพับเจริญต้องเข้าแล้วมันนะ ที่น่าจะตายแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ตาบอดข้างวะเนี่ย <laughs> หรือบอดสองข้างเนี่ย โอ้โห อยู่ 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 ย้ำทีนึง ย้ำอีกทีนึง น่าจะได้ตัวใหญ่อะพี่ ตัวใหญ่เว้ยได้ตัวใหญ่เว้ย โอ้ยได้ตัวแม่อะพี่ เฮ้ย ตัวแม่ตัวพ่อปะเนี่ย ไม่รู้แหละกูได้แล้ว โอ้โหมึงนี่มีประเด็นกับกูอยู่ในไอ้สวิงอันเนี้ย ไอ้สวิงนี่มันมี ชิบหายพี่แม่งเข้า อะไรวะเนี่ย ย้อนย้อนกลับมา ย้อนกลับมาหาพี่หน่อย ย้อนกลับมาหาพี่หน่อย เออ เรียบร้อย เกี่ยวอยู่มุมปากนิดเดียวโอ้โห นี่ถ้าเกี่ยวสวิงหลุดนี่กูเผาทิ้งจริงนะเนี่ย นะขออนุญาตเผาเลยนะ ทำชาปนกิจเลยน่าจะได้ตัวแม่พี่ ไอ้ตัวนั้นมันจะเปรียวกว่านี้ว่ะโอเคในที่สุดนะครับจากการตื้อระยะเป็นเวลานานนะฮะเราก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ กัดอยู่มุมปากนิดเดียวเอง เนี่ย ไม่ได้เกี่ยวส่วนแข็งด้วยเกี่ยวส่วนนุ่มๆนะฮะมีโอกาสหลุดอย่างสูงเลยนะครับมาแล้วครับชะโดละหานนะครับช่วงนี้ก็ไม่ใช่ช่วงหน้าคอกนะครับแต่ก็ ยังพอมีหลงๆอยู่นะฮะ อาจจะกัดไม่เถื่อนเท่าช่วงฤดูมันนะครับช่วงหัวน้ำใหญ่นะครับแต่ก็ เอาว่ากัดแล้วก็โอเคแล้วดีกว่าเหงา ไซส์นี้ก็ประมาณหกปอนด์ สองโลเจ็ดไม่รู้ว่าใช่ตัวใหญ่สุดหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราก็จะปล่อยเขากลับบ้านนะครับก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นคันซาโบทานะครับเวท สิบขีดยี่สิบ นะครับเทอริสนะฮะเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นก้านคอนะครับเมื่อกี้ก็ไล่สีไปตอนแรก ตีสีขาวมาก่อนนะครับ สีขาวนี่เฉียวแล้วเฉียวอีกนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นสีดำอีกทีนะครับสร้างความงงงวยให้มันนะฮะเบรกก็จะเป็นไทสตีนะครับ หกโอ นะครับผม โอเคมาละชะโดละหาน แต้มแรกมาเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะปล่อยเขาไปนะครับให้เขากลับไปเลี้ยงลูกนะฮะ ไป บ๊ายบาย ไป หาแต้มต่อไปครับผม อืมอืม อยู่ โอ้ โอ้โหหลุด หลุดนะครับโอ้ สงสัยกัดแบบว่าเข้าไม่เต็มปากนะฮะ โหแต่เหยื่อแตกละเอียดเลยขาหายด้วยเนี่ยมีปล่อยฟองยิบยิบยิบด้วยพี่ ดันดัน ดันมาดันมา ย้ำย้ำอีกที ย้ำอีกที ระเบิดบัวมาเลยครับผม เฮ้ยตัวนี้ไม่เท่าไหร่วะ โอ้โหระเบิดบัวมาเลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับเสร็จซาบูทานะครับสิบยี่สิบนะครับแหมไซส์นี้นี่ยกนุ่มไปเลยนะฮะนี่มันต้องอย่างนี้ดินะตีสักสองสามทีกัดเงี้ยไม่เหนื่อย <laughs> ไอ้ขยี้เป็นชั่วโมงอย่างว่า ตัวแรกนั้นอันนั้นก็ไม่ไหวไป อันนั้นเหนื่อยไป ตัวนี้ตัวผู้นะฮะกัดก้านคอนะครับพี่ ตรงนี้เหรอ เห็นละ ใหญ่ด้วย ใหญ่ไว้พี่ อืม อืม เฮ้ยไม่เท่าไหร่วะ เท่าไอตัวเมื่อกี้เลย เล็กกว่าไหร่ เล็กกว่าเดิมอีก ตัวผู้อีกแล้ววะหรือตัวเมียวะ โอ้โห ทำไมไซส์มันคัดไซส์ลงงี้วะ ปกติมันคัดไซส์ขึ้นไม่ใช่เหรอ โอ้โห คัดไซส์ลงเหลือเกิน
ตัวใหญ่ๆไม่เอา
โอเค มาครับ อย่างน้อยก็ยังมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ตัวผู้แน่นอนทรงเนี้ย เรียวๆเล็กๆนะฮะเขาจะเป็นคนที่กัดก่อนเสมอนะ เวลาเวลาตีปลาคอกนะฮะ โอเคเดี๋ยวรีบปล่อย ปล่อยครับ
ก็กัดแม่นซะด้วยนะตัวเล็กๆ
เห็นทีนะครับเราต้องย้ายก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เมฆฝนนะครับกำลังดันมาใกล้ๆเลยนะครับแล้วก็ประเด็นนะมีเสียงฟ้าร้องด้วย เราก็ไม่อยากอยู่นี้นานนะเดี๋ยวไปหาที่หลบก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าฝนมันหยุดนะเดี๋ยวเราจะมาซ้ำตรงนี้กัน รอดอ่ะหวุดหวิด เกือบไม่ทันนะครับผมโอ้โหมาเร็วเหลือเกินดูท่าน่าจะแรงเอาเรื่องอยู่เลยนะฮะเนี่ยก็ได้กระต๊อบใช่ไหมที่ไว้ยกปลานะฮะยกยอปลาเวลาช่วงหน้าน้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแอบกันในนี้ไปก่อน ฝนหยุดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเว้ย ลมมันจะมีไหมหรือไม่มีละฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ แหมแต่สภาพอากาศไม่สวยเลยพี่
สภาพอากาศไม่เป็นใจ
ลมขนาดนี้ อย่างนี้แม่มันจะอยู่วะ โอ้ย ลมก็ไม่แผ่วเลยเว้ย ยืนวูบวาบวูบวาบอยู่เนี่ย ตีปลาชะโดกลางคลื่นทะเล
ถ้ากัดมานี่หล่อเลยนะเนี่ย
มันจะไม่กัดหรอกดิรู้ว่าดูทรงแล้ว
เป็นไรแล้วเว้ย
เฮ้ยประกายขึ้นแล้วเว้ย แต่ตอนนี้นะครับเหมือน ด้วยความที่ลมแรงนะฮะพัดให้พวกดอกจงดอกจอกนะครับ มาอุดทางขึ้นนะครับนะทางที่ผมลงเรืออยู่นู่นนะ นั่นนะฮะ มีรถผมจอดอยู่นู่นนะลงนั่นนะ แหมลมนี่พัดมากองนี่กันหมดเลย เย้ ไปแล้วพี่สวัสดีครับ ครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตก
โอเคปักหมุดกลับบ้านเรียบร้อยโอ้โห ลมยังตึง เกือบไม่ได้ขึ้นฝั่งนะนี่ถ้าผมยังตีอยู่ฝั่งนู้นนะฮะบันเทิงแน่นอนนะครับโอ้โหลมขนาดนี้คลื่นหัวงอกด้วย แหมดีนะครับเอะใจเห็นฝนไกลๆก็รีบวกเรือกลับมาเลยนะฮะมาหาตีแถวนี้แทนก็สรุปเมื่อกี้ก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นนะ <laughs> เพราะว่าคลื่นแม่งตึงเกินไปแล้วก็เมื่อกี้นะครับตอนที่ระหว่างตีปลาอยู่นะครับมีแจ้งมานะครับแจ้งเตือนมาจากหน่วยงานราชการนะว่ากำลังเกิดพายุนะครับเนี่ยพายุคาจิกินะฮะเนี่ยเขาบอกว่าเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับน้ำป่าไหลหลากโซนนี้เลยนะฮะหนองคายบึงกาฬชัยภูมิขอนแก่นสกลนครมุกดาหารเนี่ยมาครบทุกจังหวัดเลยนะฮะ แหมพายุลูกนี้นี่เองที่มันกระหน่ำ summer sale มานะฮะก็สำหรับละหานเดี๋ยวผมรอช่วงหัวน้ำใหญ่มานะฮะเดี๋ยวผมจะมาซ้ำแน่นอนเพราะว่าที่นี่นะครับถ้าเกิดน้ำขึ้นเต็มๆนะฮะปลาข้อกัดดีมากตีไปตีกัดตีกัดแต่ว่ามารอบนี้กัดเหมือนกันแต่ต้องขยี้หน่อยฮะขยี้เยอะเลยอย่างไอ้ข้อที่ได้ก็เป็นขยี้เป็นชั่วโมงอะกว่าจะกัดอะแต่ก็ยังได้ตัวสุดท้ายนะผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมส่วนวันนี้ ราตรีสวัสดิ์นะครับ